กาลครั้งหนึ่งมีเด็กชายนพณัฐ เอี่ยมเกตุแก้ว ได้ถามพ่อว่า
พ่อครับ ผมขอ iPhone 4ได้ไหมครับ
ได้เลยลูกแต่ลูกต้องสอบเข้าโรงเรียนสตรีวิทย์ให้ได้ก่อนนะ
ได้ครับ
ดีมากลูก
ลูกคิดในใจว่า เราจะสอบติดหรือเปล่าในเมื่อเราก็ไม่ได้เรียนเก่งอะไรนัก ลูกจึงตัดสินใจไปปรึกษาคุณลุง คุณลุงครับสวัสดีครับ ผมมีเรื่องจะถามมาครับ
เรื่องอะไรเหรอ
ผมอยากได้ iPhone 4 แต่พ่อบอกว่าต้องสอบเข้า EP สตรีวิทย์ให้ได้ ผมจะทำยังไงดีครับ
ต้องตั้งใจขยันเรียนเอานะ
อ๋อครับ
โอเคครับเข้าใจแล้วก็ดี
เชิญเข้าบ้านครับ
เงียบครูจะแจกข้อสอบ เริ่มทำข้อสอบได้ สุรดิตจะคุยสิ หมดเวลาทำข้อสอบ ครูจะมาบอกคะแนนต่อคะแนนเต็ม100เด็กชายแดงได้75คะแนนเด็กชายดำได้85คะแนนเด็กชายเหลืองได้90คะแนน
หลังวันสอบเสร็จ
อ้าวลูกเป็นไงบ้างทำได้ไหม
ง่ายมากเลยครับ
นี่ลูกพ่อสัญญา จะซื้อ iPhone 4 ให้
ขอบคุณครับ
ไปลูกกลับบ้านกัน
บ้านครับ จากตัวอย่างละครจะเห็นว่าลูกได้มีความทุกข์แต่รู้จักวิธีดับทุกข์ได้ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ทุกข์ก็คือลูกนั้นไม่สบายใจ สมุทัยก็คือลูกอยากได้ไอโฟน นิโรธลูกต้องขยันเรียน มรรคลูกสอบได้และได้ไอโฟน ขอบคุณครับ